สสส.เปิดตัวคู่มือจัดประชุมรูปแบบใหม่ Walkshop การเดินประชุมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ เดินไปคุยไปกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนวัยทำงาน ซึ่งคู่มือตัวนี้จะเป็นชุดเครื่องมือสำหรับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ให้ได้นำกิจกรรมนี้มาช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ประกอบด้วยคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการจัดการประชุมให้มีประสิทธิภาพและมีส่วนร่วมมากขึ้น เคล็ดลับการสร้างกิจกรรมทางกายสำหรับการประชุม เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดี ตลอดจนเครื่องมือต่างๆ ที่แต่ละองค์กรสามารถดาวน์โหลดนำไปใช้ เพื่อปรับปรุงการประชุมของตนเองได้ สำหรับคู่มือและเครื่องมือส่งเสริมการจัด Walkshop เดินไปคุยไป และ Healthy Meeting สามารถใช้ได้ฟรีที่ tpark.or.th
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือ Physical Activity Forum นะครับเป็นการจัดประชุมวิชาการนะครับในประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับเราการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2นะครับ เนื่องจากเราให้ความสำคัญนะครับกับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับซึ่งเป็นปัญหาของประเทศและทั่วโลกตอนนี้ครับที่คนเนี่ยออกกำลังกายและขยับร่างกายน้อยนะครับการจัดประชุมเนี่ยเราเพื่อให้ย้ำถึงปัจจัยที่มีส่วนในการทำให้คนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทั้งความรู้หรือปัจจัยสำหรับบุคคลนะครับอันที่2คือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีนะครับและเรื่องที่3ก็คือการมีระบบสังคมนะฮะที่สนับสนุนนะครับให้คนเราได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายครับเราเคยจัดประชุมไปแล้ว1รอบนะฮะเป็นวิชาการทั่วไปแต่วันนี้เรามาไฮไลท์พิเศษเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพและพื้นที่ทางสังคมเนี่ยนะครับที่จะเอื้อให้เราได้ออกกำลังกายหรือว่าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายยกตัวอย่างเช่นนะครับการพัฒนาให้เกิดสวนสาธารณะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับการเกิดเส้นทางเดินทางสัญจรนะครับหรือการพัฒนาเมืองนะครับให้มีผังเมืองให้มีเส้นทางที่มีการเชื่อมต่อนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ให้คนเราเนี่ยนะครับที่อยากเดินอยากออกกำลังกายเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วมีที่ให้ได้ออกกำลังกายนะฮะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทั้งประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกให้ความสำคัญตอนนี้ครับเรามีกิจกรรมการเปิดตัวคู่มือการจัด Walkshop ทุกคนอาจจะคุ้นกับคำว่า Workshop นะ Walkshop เนี่ยเป็นคำใหม่นะครับผสมกันนะครับคือเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการประชุมจากที่นั่งอยู่นะครับให้เป็นในรูปแบบของการ เดินนะฮะหรือยืนประชุมนะครับเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถฮะก็สืบเนื่องมาจากปัญหาของคนไทยตอนนี้เรามีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งฮะเรานั่งนานนะฮะวันหนึ่งก็ 13-14 ชั่วโมงนะฮะเราจะทำไงให้เราการประชุมของเราเนี่ยที่เรานั่งกันนานวันละหลายชั่วโมงเนี่ยฮะได้มีช่วงได้พักเบรกนะครับหรือถ้าจะให้ดีครับเราลอง สลับได้รูปแบบแบบใหม่นะฮะก็คือการทำประชุมแบบประชุมไปเดินไปนะครับนะฮะหรืออาจจะยืนประชุมนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ร่างกายเราขยับนะฮะแล้วมันมีผลดีแน่ๆดีต่อสุขภาพนะฮะอันที่2คือดีต่อระบบของการจัดประชุมด้วยนะครับเพราะมันจะได้ข้อสรุปที่เร็วนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่จะกล้าแสดงออกในความคิดเห็นต่างๆนะครับนะฮะก็เราได้เปิดตัวครับเป็นคู่มือนะครับแนะนำนะถ้าใครอยากสนใจสามารถที่จะศึกษาได้ในคู่มือ Workshop อันนี้นะครับ
คู่มือนี้สามารถหาได้จากที่ไหนบ้างครับผม
ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับตามเว็บไซต์นะครับแล้วก็อยู่ที่ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้วิชาการนะครับที่ สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหิดลนะครับที่เรียกว่า ทีแพค เราจะเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ
เห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมตัวอย่างในการเดินด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับหลังจากที่เราได้ มีไอเดียนี้ได้ทดลองมาแล้วนะครับเราได้สรุปเป็นองค์ความรู้วิชาการแล้วเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวให้เห็นแล้วว่าการจัดประชุมโดยที่เดินไปยืนไปเนี่ยมันสามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับนะฮะแล้วก็จะทำให้เห็นจริงนะครับเราคาดหวังนะครับคาดหวังให้คนไทยเราเนี่ยขยับเขยื้อนร่างกายให้มากขึ้นนะครับให้เพียงพอตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าต้องขยับไปได้150นาทีถึง300นาทีต่อสัปดาห์นะครับเรา คงไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปออกกำลังกายวิ่งเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับใน กิจวัตรประจำวันเรานะครับการทำงานนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมนะฮะซึ่งถ้าเราลอง นำแบบรูปแบบ Walkshop ไปใช้เนี่ยผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงแล้วก็จะเกิดผลดีในระยะสั้นก็คือผลสำเร็จในงานนะครับแต่ว่าระยะยาวคือสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะครับ